มนตรีที่ชื่อแพทองธารนามสกุลชินวัตร ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะอภิปรายแจกแจงให้ท่านประธานได้เห็นว่าอะไรคือความเลวร้าย และราคาที่สังคมไทยต้องจ่ายเพื่อแลกกับประโยชน์สุขที่ตระกูลชินวัตรจะได้รับ การอภิปรายของผมทั้งหมดในวันนี้ อยู่บนพื้นฐานของเอกสารของหน่วยปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของคนในกองทัพ หรือที่เขาเรียกตัวเองกันว่าเป็นไซเบอร์ทีม เอกสารส่วนใหญ่ผมได้มาจากเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ ที่รักในประชาธิปไตย พวกเขารับไม่ได้กับปฏิบัติการที่เสื่อมเสียเกียรติภูมิของกองทัพ พวกเขารับไม่ได้กับการใช้อำนาจสั่งให้ข้าราชการไปปลุกปั่นให้ประชาชนต้องเกลียดชังกัน ขัดแย้งกัน แต่ทหารและตำรวจน้ำดีเหล่านั้น พวกเขาก็สิ้นหวังกับรัฐบาลของนายกแพทองธารครับ พวกเขามองไม่เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ หรือนายกรัฐมนตรีคนนี้ จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการในการแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร ข้อมูลที่ผมจะเล่าให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกและประชาชนฟังต่อไปจากนี้นะครับ นำมาจากเอกสารภายในของขบวนการ io ของกองทัพรวมทั้งเอกสารของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการเหล่านี้ ประกอบด้วยเอกสารของคณะทำงานความมั่นคงพิเศษกองทัพบก ฉบับนี้นะครับ เอกสารรายงานการทำงานของไซเบอร์ทีมภายใต้สปก.ร่วมหรือศูนย์ปฏิบัติการร่วมของทหารและตำรวจก็จะเป็นเอกสารหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ เอกสารรายงานการทำงานเหล่านี้จะมีทั้งรายงานประจำสัปดาห์ตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์มาจนถึงรัฐบาลแพทองธารซึ่งก็จะเป็นเอกสารหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ แนะนำเอกสารให้รู้จักกันก่อนนะครับ และเอกสารสรุปยุทธศาสตร์ประจำปีของทีมไซเบอร์ก็จะเป็นฉบับนี้ รวมไปถึงเอกสารประมาณการภัยคุกคามด้านความมั่นคงภายในราชอาณาจักรของกอรมน ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการเอกสารฉบับนี้ครับ เพื่อที่จะเข้าใจความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในยุครัฐบาลแพทองธาร เดี๋ยวผมต้องขอท่านประธานขออนุญาตย้อนกลับไปช่วงท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สักเล็กน้อยนะครับ ท่านประธานครับ จากเอกสารของคณะทำงานความมั่นคงพิเศษกองทัพบกที่ผมแสดงอยู่บนจอนี้เอกสารฉบับนี้นะครับ ถ่ายมาจากแฟ้มของกองทัพเลยนะครับ มันทำให้เราทราบว่าในช่วงก่อนการเลือกตั้งปีหกหก กองทัพได้ประชุมแผนงานด้านสารนิเทศเพื่อความมั่นคง ได้วิเคราะห์ว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย โดยกลุ่มเหล่านี้มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อย่างเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน พอวิเคราะห์มาแบบนี้ ลองอ่านตามสไลด์ตามผมนะครับในข้อสามจึงสั่งการให้ทุกเหล่าทัพ จัดตั้งคณะทำงานความมั่นคงพิเศษขึ้นมา ตามแนวทางที่ทีมสปก.ร่วมของกองทัพบกเป็นผู้นำเสนอ เนื้อหาของการสั่งการเป็นไปตามเอกสารที่แสดงอยู่บนจอเลยนะครับอ่านตามได้เลย ผมขออธิบายสักนิดเลยแล้วกันนะครับว่าสปก.ร่วมเนี่ยคืออะไร สปก.ร่วมย่อมาจากคำว่าศูนย์ปฏิบัติการร่วม คือศูนย์ปฏิบัติการที่ปกติจะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อบังคับบัญชาและประสานงานในการทำภารกิจร่วมกันระหว่างเหล่าทัพรวมถึงตำรวจด้วย กลับมาต่อที่เนื้อหาในเอกสารนะครับ แล้วคณะทำงานความมั่นคงพิเศษที่สั่งให้ทุกเหล่าทัพจัดตั้งขึ้นมา มีหน้าที่อะไรบ้างครับ ก็มีหน้าที่ประสานงานทำงานร่วมกัน โดยให้จัดทำโครงสร้างและแนวทางการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงาน ทั้งในระดับนโยบาย ระดับผู้ประสานงาน และก็ทีมระดับระดับทีมปฏิบัติการ รวมทั้งสั่งให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยส่งบัญชีอินฟลูเอนเซอร์ที่แต่ละหน่วยงานมีอยู่แล้ว หรือสร้างขึ้นมาใหม่ ไปให้กับสปก.ร่วมได้รับทราบด้วย ท่านประธานรู้จักอินฟลูเอนเซอร์ไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในยุคโซเชียลมีเดีย อินฟลูเอนเซอร์คือผู้ที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียลมีเดียตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok Twitter หรือที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น X ไปแล้วนะครับ ไอ จี หรือแม้แม้กระทั่ง YouTube ครับ อาจจะเป็นคนดัง อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง อาจจะเป็นดารา หรือเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ บทบาทของอินฟลูเอนเซอร์ในโลกโซเชียลก็คือจะเป็นคนผลิตคอน
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ออก ไอ จี แล้วก็ YouTube มีกำลังพลในรายชื่อทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนาย แต่ละคนก็จะมีกันคนละหลายบัญชีครับกระจายตามแพลตฟอร์มต่างๆ ข้อมูลที่ส่งให้กับท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือได้รับทราบเนี่ยจะประกอบไปด้วยชื่อของกำลังพลตำแหน่งของตัวเอง ชื่อของบัญชีโซเชียลมีเดียในแต่ละแพลตฟอร์ม ยอดคนติดตาม และก็ยอดคนกดไลค์ครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะครับ ท่านประธานครับ อินฟลูเอนเซอร์ของกองทัพ แม้ว่าจะเป็นบัญชีของคนหรือหน่วยงานที่มีตัวตนจริงๆ หรือจะเป็นบัญชีที่ปกปิดตัวตน ก็มักจะถูกมาใช้ในปฏิบัติการของ ไอ โอ ด้วยเหมือนกันครับ เช่นตามเอกสารแผ่นฉบับเดิมนะครับ เอกสารทำงานความมั่นคง เอกสารของคณะทำงานความมั่นคงพิเศษทบฉบับนี้นะครับ ถัดกันมาที่ข้อสี่อ่านตามได้เลยนะครับ มีการสั่งให้ทุกหน่วยงานเริ่มดำเนินการตามแผนงาน ไอ อาร์ ซี ที่สปก.ร่วมทีมทบนำเสนอในทันที และได้มีการเน้นย้ำด้วยนะครับ ว่าให้เพิ่มการดำเนินการเชิงรุกต่อ เอช วี ที ไอ อาร์ ซี และ เอช วี ที ที่กล่าวถึงในเอกสารของกองทัพคืออะไรครับ ไอ อาร์ ซี ย่อมาจากคำว่า Information Related Capabilities ครับ หมายถึงขีดความสามารถที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสาร เช่นเครื่องมือ เทคนิค หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสาร ที่จะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของกลุ่มเป้าหมาย แผนงาน ไอ อาร์ ซี เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ ไอ โอ ของกองทัพ ซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นนะครับ ว่าการดำเนินงานตามแผน ไอ อาร์ ซี ในยุคของรัฐบาลแพทองธารเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นผมขอย้ำก่อนนะครับ ว่าปกติเรื่อง ไอ อาร์ ซี เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สอนกันในกองทัพทั่วโลก ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกใหม่อะไร เป้าหมายเนี่ยก็เพื่อสร้างผลกระทบต่อการตัดสินใจและการปฏิบัติการต่างๆของศัตรูครับ ประเด็นคือในกรณีที่ผมอภิปรายอยู่เนี่ย ใครคือศัตรูของกองทัพไทยครับ จะเข้าใจเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูคำว่า เอช วี ที ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารกันครับ เอช วี ที ย่อมาจากคำว่า High Value Targets ซึ่งตามที่ปรากฏอยู่ในเอกสารของคณะทำงานความมั่นคงพิเศษทบและเอกสารไซเบอร์ทีมอื่นๆของกองทัพ เอช วี ที คือกลุ่มเป้าหมายที่มีความสำคัญ และมีผลกระทบต่อสถาบันสูง กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้จะมีจำนวนและหน้าตาเปลี่ยนไปบ้างตามแต่ละสถานการณ์ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแสดงให้เห็นนะครับ ว่าใครบ้างที่ตกเป็นเป้าหมายสำคัญของกองทัพไทย ตั้งแต่ช่วงปลายสมัยรัฐบาลทหารของคสช.ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลพลเรือนของนางสาวแพทองธารชินวัตร ท่านประธานครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงรูปธรรมของปฏิบัติการ ไอ โอ และบุคคลที่เป็นเป้าหมาย ผมขออธิบายอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเราค้นพบอะไรที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการ ไอ โอ ในเอกสารนี้อีกบ้างนะครับ จากเอกสารเดิมนะครับ เอกสารคณะทำงานความมั่นคงพิเศษทบ นอกจากจะสั่งให้ทุกเหล่าทัพจัดตั้งคณะทำงานความมั่นคงพิเศษ และให้เริ่มดำเนินการปฏิบัติการ ไอ โอ ภายใต้สปก.ร่วมแล้ว ในข้อแปดนะครับ ฉบับนี้นะครับ ยังสั่งการให้กอรมน หรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการสูงสุด จัดทำข้อมูล แผน และแนวทางการดำเนินงานในมิติสถาบัน รวมถึงข้อมูลสถานการณ์และเป้าหมาย บุคคล กลุ่มมวลชน
ขออนุญาต ขออนุญาตท่านผู้อภิปรายนะครับ เอ่อเอาเอาสไลด์ขึ้นนะ เอาสไลด์ขึ้น เจ้าหน้าที่เอาสไลด์ขึ้นนะ ครับอันนี้เป็นลักษณะตัดแปะ นะครับและเมื่อสักครู่เนี่ยท่านเอาลายเซ็นเอาชื่อของ ผู้ที่ถูกกับผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามี การฟ้องร้องอะไรท่านท่านต้องรับผิดชอบนะครับ นะครับเอกสารลับต่างๆของกองทัพที่ท่านออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าความจริงคืออะไรท่านมาตัดแปะเป็นช่วงๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่ทราบว่าหนังสือเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นหนังสือจากใครถึงใครนะครับท่านท่านต้องรับผิดชอบด้วย
ครับผมรับทราบครับท่านประธานเอกสารเหล่านี้ก็ผมยืนยันนะครับว่าเป็นเอกสารที่ผมรับ มาจากคนข้างในจริงๆนะครับผมก็ขอยืนยันว่าเอกสารทั้งหมดนี้เป็นเอกสารจริงแน่นอนครับผมขอบคุณท่านประธานมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับเข้าสู่เนื้อหานะครับ มีการสั่งการ ให้กรมนนะครับจัดทำแผนข้อมูลแผนและแนวทางการดำเนินงานในมิติของสถาบัน รวมถึงข้อมูลสถานการณ์และเป้าหมายบุคคล และกลุ่มมวลชนที่เคลื่อนไหวในทุกจังหวัดส่งให้กับสปก.ร่วมได้รับทราบ ท่านนายกแพทองธารเนี่ยท่านเคยใส่ใจเข้าไปตรวจสอบบ้างหรือเปล่า ว่ากอรมนที่ท่านนายกเป็นผู้อำนวยการ ส่งข้อมูลอะไรไปให้กับทีม ไอ โอ ของกองทัพบ้าง ท่านประธานครับ จากเอกสารชุดเดียวกันอีกหน้า เราจะพบอีกว่ายังมีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานกำหนดเป้าหมายร่วมให้ตรงกัน มีการสั่งการให้กำหนดเป้าหมายที่มีผลกระทบต่อสถาบันสูงหรือ เอช วี ที หรือก็คือ High Value Targets จำนวน เจ็ดสิบสาม เป้าหมาย และกำหนดอีก สิบ เป้าหมายที่เป็นเป้าหมายเร่งด่วนกลุ่มแรกเพื่อการดำเนินการครับ นอกจากนั้นยังสั่งการให้สปก.ร่วมจัดตั้งไซเบอร์ทีม ทำหน้าที่วางแผนและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินการในแต่ละมิติและมีมาตรการที่สอดคล้องกันเพื่อให้เกิดผลการดำเนินงานเกิดผลลัพธ์ตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา สรุปง่ายๆนะครับท่านประธาน คือจากเดิมที่ขบวนการ ไอ โอ ของกองทัพที่เคยแยกกันทำนะครับแต่ละเหล่าทัพก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ช่วงก่อนการเลือกตั้งปี หกหก ไม่นาน ได้มีการจัดโครงสร้างปฏิบัติการ ไอ โอ ขึ้นมาใหม่ ให้มีเอกภาพตั้งแต่ระดับนโยบายไล่ไปจนถึงระดับปฏิบัติการ กระชับการบังคับบัญชาให้ทุกเหล่าทัพรวมศูนย์ไปอยู่ภายใต้สปก.ร่วมหรือศูนย์ปฏิบัติการร่วมโดยมีไซเบอร์ทีมที่ตั้งขึ้นมาใหม่คอยรับผิดชอบปฏิบัติการ ไอ โอ โดยเฉพาะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่ประชาชนไม่ยอมให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว หากเรามี นายกพลเรือนคนใหม่ที่มีสำนึกประชาธิปไตยมีเจตจำนงที่จะปฏิรูปกองทัพ ขบวนการ ไอ โอ ของกองทัพที่ก่อร่างขึ้นมาใหม่นี้จะต้องถูกตรวจสอบนะครับต้องถูกทบทวน แต่เปล่าเลยครับ ขบวนการ ไอ โอ นี้เลยนะครับกับสุขสบายดีแถมเติบโตจนน่ากลัว ภายใต้นายกที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ท่านประธานครับจากที่ผมติดตามนะครับปัจจุบันไซเบอร์ทีมนี้ประชุมกันทุกวันพุธหรือพฤหัสสถานที่ประชุมก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่แหละครับตรงแถวสะพานเกษาโกมลห่างจากสภาของเราไปแค่ประมาณสองกิโลนิดๆเอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าโครงสร้างของไซเบอร์ทีมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ท่านประธานครับ ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารคณะทำงานความมั่นคงพิเศษทบ นี่คือผังโครงสร้างทีมไซเบอร์ของกองทัพทั้งในระดับ staff และระดับผู้บัญชาการ ในระดับ staff เนี่ยหรือระดับผู้ปฏิบัติการจะประกอบไปด้วยบุคลากรจากหน่วยกองบัญชาการทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่ จากกองทัพบกและก็จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่วนในระดับผู้บังคับผู้บัญชาการ จะประกอบไปด้วยคนในตำแหน่งเสนาธิการทหารบก รองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร ผู้อำนวยการศูนย์ไซเบอร์ทหารบก และผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่วนคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะ ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งปีหกหก ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลแพทองธารในปัจจุบัน คอยบัญชาการไซเบอร์ทีมนี้ ก็คือรองผอ.สปก.ร่วมและเป็นอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก บุคคลท่านนี้ มีนามว่าพลเอกธรรมนูญวิถี พลเอกธรรมนูญวิถีท่านนี้ ท่านสสปิยรัตน์จงเทพสสชนทิชาแจ้งเร็วและสสรังสิมันต์โรม น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีคุ้นชื่อเสียงเรียงนามกันแน่นอนเพราะนายทหารท่านนี้คือคนที่มีบทบาทสำคัญในการไล่จับไล่ฟ้องไล่ปราบกิจกรรมต่อต้านรัฐประหารตั้งแต่ในยุคคสช.ช่วงแรก พอมาถึงในยุครัฐบาลประยุทธ์สองก็ได้ย้ายเข้ากรุงเทพและมีบทบาทสำคัญในการปราบปรามม็อบราษฎร แล้วผมก็แปลกใจนะครับเพราะขนาดท่านเกษียณราชการจากกองทัพบกไปตั้งแต่ปีหกสี่แล้ว แต่ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการของศูนย์ปฏิบัติการร่วม และคอยบัญชาการทีมไซเบอร์นี้โดยตรงมาจนถึงปัจจุบันครับ โครงสร้างการบัญชาการของขบวนการ ไอ โอ ตอนนี้ ดูจะสะท้อนสิ่งที่เราเรียกได้ว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐ หรือกองทัพซ้อนกองทัพ ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ประเทศของเรากำลังเกิดอำนาจรัฐที่อาศัยกลไกของกองทัพ ซ้อนขึ้นไปอยู่เหนืออำนาจของรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง และยังเกิดอำนาจของกองทัพที่ซ้อนขึ้นไปอยู่เหนือผู้บัญชาการกองทัพในระดับในระบบราชการปกติอีกด้วยครับ และท่านประธานครับ ผู้นำรัฐบาลของเรานี่เอง ที่อนุญาตให้เรื่องอันตรายแบบนี้เติบโตจนกลายเป็นมะเร็งร้าย เพื่อแลกกับการได้เข้าสู่อำนาจของคนตระกูลชินวัตร ท่านประธานยังจำกันได้ไหมครับที่ผมได้แสดงในเอกสารไว้ว่าได้มีการสั่งการให้หน่วยงานทุกเหล่าทัพกำหนดเป้าหมายที่เป็น high value targets หรือเป้าหมายที่สำคัญและสั่งการให้ดำเนินการเชิงรุกต่อกลุ่มเป้าหมายเหล่านั้น จากเอกสารรายงานการทำงานของไซเบอร์ทีม กลุ่มคนที่เป็นเป้าหมายของกองทัพจะถูกติดตาม ถูกสอดแนม และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถูกขุดคุยข้อมูลส่วนตัว มองหาจุดอ่อนต่างๆหรือไม่ก็จะปั้นเรื่องขึ้นมา
ท่านประธานครับ